ครับ
ได้แปดศูนย์นี่ล่ะ
แปดศูนย์
อืมตัวเดียว
ฝันว่าจังไดก็ได้แปดศูนย์เราความฝันให้ฟังมั้ง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยงร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม อ่าครับท่านผู้ชมเดี๋ยวพาไปตามเลขเจ๊หอยเด้อครับผมเจ๊หอยไปอยู่บ้านอ้อเนี่ย สวัสดีครับ เจ๊หอย อ้าวเจ๊หอยอยู่พอดีเลยครับผมอ้าวเจ๊หอยสวัสดีครับ เจ๊หอยสวัสดีครับอ่า อ่าเป็นตาแสบแต่เจ๊หอย โอ้ เอฟ ซี สุภูสุขคนนะครับเด้อมื้อนี้เจ๊หอยได้เมนูหยังครับมื้อนี้
เมนูขนมยาว
ขนมยาวปาด นี่ครับขนมยาวร้านเจ๊หอย ร้านเจ๊หอยเด้อ เอฟ ซี แฟนซอง ผมจะบาทแล้วครับนี่
ถุงละยี่สิบบาท
ถุงละยี่สิบบาทพร้อมข้าวปุ้น นี่ครับร้านเจ๊หอย เจ๊งวดนี้ฝันแน่หรอบ่ครับ
ได้แปดศูนย์นี่ล่ะ
แปดศูนย์
อืมตัวเดียว
ฝันว่าจังไดก็ได้แปดศูนย์เราความฝันให้ฟังมั้ง
ก็เห็นโตมันเลยนั่นล่ะ
เห็นตัวเลย
เออเห็นแปดศูนย์เลย
อืม ฝันลักษณะแบบใดก็เห็นแปดศูนย์บอก เอฟ ซี ฟังนะ เอฟ ซี ถาม
วันมือวันพระนั่นล่ะ
ครับวันพระที่ผ่านมานี่
พันบ้าบางหนึ่ง
อืม ฝันจะได ฝันว่าจังไดบอกฟังแหน่ เอฟ ซี ก็ถ่ายอยู่
ฝันว่าเห็นโตมันเพิ่นว่า อัน แปดแปดสิบยูยูศูนย์กับสิยูเพิ่นว่า
ศูนย์แปดแปดศูนย์
เออแค่นั้น
โอ
เพิ่น้ว่าเบิ่งคนที่ลูก
ไป โอ้อีหลีแล้วนะนะเจ๊หอยคนมีเส้นเด้อครับเนี่ยตาม เอฟ ซี ท่านผู้ชม มันสิมาอีหลีของเจ๊อีหลีบ่นี่เอาสาธุสาธุแม่นๆเด้องวดนี้เอฟซี
ฉันเว้าเพิ่นยังว่าฉันเว้าปั๊บเขานี่มันสิคนที่ลูกขึ้นทันทีได้ฉันเว้าเรื่อง
คัน เขาเว้าเรื่องตัวเลข
เออฉันเว้าเรื่องฮะ
ตัวนี้ คันเลขตัวนี้เนี่ยมีมี
เออวังนึงนี่นะฉันว่าเขาก็บอกอยู่ว่าซื้อเจ็ดศูนย์จากของบ่มักนำมาแต่หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์นั่นแล้ว
อืม โอ้
เรียกเขาว่าเลขหนึ่งกับเลขเจ็ดมันคือกันเนาะแต่ว่าเจ้าของว่าหนึ่งคักๆแน่ๆละ
ครับ แต่มันมาเป็นเจ็ด
อะไรเอายังอีกลูก ฮะ
มาเป็นเจ็ด
เออมันน่าเป็นเจ็ดยังว่าเลขหนึ่งกับเลขเจ็ดมันคือกันนี่เนาะ
โอ
เจ็ดศูนย์วังหนึ่ง
้ แต่งวันนี้เจ๊หอยก็ได้มาแล้วล่ะเนาะ
เด็กตัวเดียวน่ะ
เดี๋ยวตัวไหนอีกทีนึงมั้ง
เด็กเจ็ดโอ้อันได้แปดศูนย์นั่นล่ะ
ได้แปดศูนย์โอ้ตรงหลายสำนักได้เจ๊ตรงหลายสำนักวันนี้
เด้
ครับแปดศูนย์นี่ตรงหลายสำนัก
เห็นตัวเดียวนั่นล่ะแปดศูนย์
เอ้า มันเป็นเลขความฝัน
เลขความฝันแต่ว่าได้ท่านได้ไปคุณ
ท่านได้ไปแม่ตะเคียน
แม่แม่ตะเคียนมันห่างอันล่มมันตีล่มหูหมดไปบ่ได้เลย
โอ
เพราะว่ามันหักหมดแล้วนั่นบ่ได้ท่านได้ไปเก็บใส่
้ โค้งโค้งยังนี่หุ่มไว้มาแล้ว
ข้องหักหมดเลยเออ
อ๋อ อ้าวบูรณะต่อ
อันแต่ว่าอันเขาให้มาละละหมื่นหนึ่งแต่ว่าท่านมีทุนเฮ็ดต่อแหม
อ๋อ เอฟ ซี เพิ่นมีคนมาให้ซอยแล้ว
เออซอยแล้วหมื่นหนึ่งแต่ว่าเฮ็ดต่อไปมันเฮ็ดบ่ได้ก็เพราะว่ามันหมื่นเดียวเนาะ
อ้าวลองว่าบอกเมืองนี่ผู้ใดค่าอยากสิมาโฮมสะอันเฮ็ดอันนี้
เอออยากมาโฮมสร้างกับมาเนี่ย
มามาเบอร์เบอร์โทรเบอร์ใดล่ะ
มา บ่ฮู้
อ้าวเบอร์เจ้บ่มีติ
บ่
อ้าว
ก็ได้นั่นแต่บ่เสียนั่นมันหักลงหมดละ
ถ้า เอฟ ซี ผู้ใดเคยได้โชคกับแม่ตะเคียนแม่ตะเคียนซื้อหยังก็ครับแม่ตะเคียน
เออ แม่ตะเคียนอันเราอยู่นี่กัน อันแม่
อืม
ยังต่อ
หลายซื้อเนาะจำนั่นครับ
เออหลายซื้อจำบ่ได้
ครับก็ เอฟ ซีผู้ใดที่อยาก
หลวงพ่อนาคราช
ตอนตอนนี้อันโครงสร้างโครงหลังคาที่มุ่งเพิ่นนี่มันหักมาแล้ว
หักหมดแล้ว หักหมดแล้ว
เป็นโครงเหล็กบ่เจ้
โครงเหล็ก
อ๋อ
มันหักลงแต่ว่าพวกเพิ่นถือเลขว่ามึงนี่เพิ่นเอามาให้แล้วหมื่นหนึ่ง
อ๋อผู้เพิ่นมีโชคงวดมานึงนี่
เออเพิ่นมีโศกลงวัดมันคนจริง
เอามาให้เจ๊หอยไว้แล้วเป็นสะพานบุญให้สร้างให้แปลงเฮ็ดหมองอยู่ให้เพิ่น
เออก็เลยว่าสิหาอีกจักหน่อยมันบ่ทันได้แหม
อ๋อ
พอได้ มาเฮ็ด
เฮ็ดจะได้สิได้เบอร์โทรเจ๊หอยเนาะบัดทีนี้ค่า เอฟ ซี เพิ่นอันนี้ ค่า เอฟ ซี เพิ่นโทรมาค่าเพิ่นอยากสิโฮมบุญโฮมหยังมันจะได้ติดต่อกันถูก
พอได้จัก
บ่ต้องมาผ่านแอดมินเด้อครับเด้อให้ผ่านเจ๊หอยไปเลยครับเพราะว่าเรื่องหมู่นี้ให้แอดมิน
ไว้เบอร์โทรตัวไหนเนี่ย
เด้อครับ เอฟ ซี แฟนช่องท่านใดที่อยากสิร่วมนะครับเฮ็ดหลังคาให้กับแม่ตะเคียนที่อยู่บ้านทลาดนะครับเจ๊หอยสิเป็นสะพานบุญให้เด้อนี่ครับนี่เบอร์โทรนะครับเรื่องเล่าต่างๆก็ค่อยมาถามเจ๊หอยเอานะครับเรื่องการโอนแบบใดแบบใดก็ค่อยผ่านเจ๊หอยเอาครับเดี๋ยวเจ๊หอยใส่เบอร์โทรไปนะครับรวมเป็นสะพานบุญเนาะเจ๊เนาะนะครับสร้างหมองพักหมองเศร้าให้แม่ตะเคียนครับ
แม่น เดี๋ยวเอาเบอร์โทร
เดี๋ยวเด้อครับเอฟ ซี นะครับ เอฟ ซี สายบุญนะครับผมท่านใดเคยมีโชคกับเจ๊หอยกับสิฮู้อยู่ดอกครับ สำหรับตัวเลขของเจ๊หอย
ศูนย์อย่างละน้อย
ไป ศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
หก
หก
สามสี่
สามสี่
หกเก้าเก้าห้า
หกเก้าเก้าห้าหก
อ้าวนี่เด้อ เอฟ ซี ครับผมผู้ใดแคปหน้าจอได้ก็แคปเลยเด้อครับนี่
เก้าเก้าห้า
นี่ครับผู้ใดแคปหน้าจอได้แคปเลยเด้อครับนี่ครับ อืมแคปหน้าจอได้แคป อืมนี่เด้อนี่เด้อแคปหน้าจออ่ามันคือบ่ชัด
คือว่าชัดเจนแคป
ชัดแล้วชัดแล้วเออนี่ครับ
เออแคปนั้น
แคปหน้าจอได้แคปเลยเด้อนี่เบอร์โทรเจหอยครับท่านผู้ชม เอฟ ซี นี่ครับเจซีเส้นยังครับตอนนี้มีทุนอยู่แล้วหมื่นหนึ่งวันเถอะ
เออมีทุนอยู่แล้วหมื่นหนึ่ง
ครับแต่อยากสีเฮ็ดหลังคาให้แม่ตะเคียนเฮา
เออแม่ตะเคียนเฮา
เฮ็ดเป็นหลังคาถาวรหรือว่าเฮ็ดเป็นแบบจังไดครับเจครับ
ขันมีเงินก็เฮ็ดทาง
คันมีเงินก็เฮ็ดเป็นแบบถาวรเป็นหูปเป็นทางเลย
เออเป็นหูเป็นทางเลยอย่างกันล่ะ
อืมเอาเอฟซี
พ่อเพิ่นได้อยู่ไหมสงสารเพิ่นไหม
ครับสำหรับ เอฟ ซี สายบุญที่ใดเคยมีโศกกับเจหอยแล้วก็แม่ตะเคียนที่อยู่บ้านทลาดกะ
เออ
โทรมาเบอร์นี้แหละครับเนาะโทรมาเบอร์เจหอยเดี๋ยวเจหอยประสานงานเองเนาะเรื่องรายละเอียดต่างๆเรื่องจะใดจังใดสายบุญ
แม่น
ครับค่อยว่ากันอีกเทื่อนึงเรื่อง
อยากเฮ็ดอยู่
ครับเฮ็ดสร้างให้เอ้าคือเป็นจังซั่นแม็กกี้คือเป็นหยังเนาะบัดนี้
ลมหมดละ เป็นจังซั่นเขาก็อยากให้ถามบ่อยากให้แม่บอก
โอ้ เอฟ ซี มันครับคือจังของเขานี่ครับแม็กกี้ แม็กกี้ตัวใดตัวใดเรียกตัวใด โอ้แนวใดเนาะร้านเจหอยนี่เนาะครับ
แต่แม่บอกว่าแม่ตะเคียนเนี่ยบ่ใครอยากให้เว้า
โอ้สันว่าเพิ่นแม่ตะเคียนมาอยู่นำแม็กกี้บ่ คือจังได
แต่กี้ก็ถือเลขตลอดมาเลยนะ
แต่กี้แม็กกี้เนี่ยบอกเลข
บอก
อืมบอกถึงเรื่อย
บอกถือเรื่อย
ครับ อืมเป็นจังไดเนาะเอา มาเมืองมาเมืองครับผมก็ย่านอยู่เด้ครับเมืองแม็กกี้เฮ็ดตาทางครับพี่น้อง โอ้ยอ้าว
แม่ตะเคียนเฮ็ดจังไดใส่เฮ็ดเบิ่งเฮ็ดให้เพิ่นเบิ่งเบิ่งเฮ็ดจังไดเฮ็ดเบิ่งที่แม่ตะเคียนเฮ็ดให้ล่ะเบิ่งแหม่
เอา เฮ็ดจังไดแม็กกี้เมืองว่าครับเด็กน้อยมีเส้นเด้อครับผม เมืองแววตาครับโอ้โหเห็นตายันเอ็มเอ็นถอยก่อน
ยังดอกลูกไปไปไป
บ่ได้เป็นหยังหรอกอ่ะเข้าไปในเฮียนลูก
ตะเคียนไปเป็นหยังดอก โอ้ยเฮ็ดแม่เขียนให้อะไรดีใจบ่พอสิมาเฮ็ดแม่ตะเคียนต้นนั้นให้นั่น
เออ ดีใจบ่ลูก
อะไรจะเบาแม่ เดี๋ยวแม่เขียนก็ได้ไหม
เออ
อืมอะไรก็บ่ต้องเฮ็ดใส่เพิ่น ก็สิมาหาแม่เขียนให้แล้วนี่เฮ็ดหลังคาให้แม่เขียนได้นี่ลูก อีหลี
อ้าวหอยบอกนะเนาะ ตัวเก่าอะเนาะเจ๊เนาะ
เอาหยังมาให้เขา เดียว
ครับตัวตัวเก่าอะเนาะเจ๊เนาะยืนยันคือเก่า
ตัวเก่านั่นละมีตัวเดียวนั่นล่ะ
ครับ ครับตัวได้เอาบอกไม่ทีนึงมั้ง
แปดศูนย์
แปดศูนย์หอยเราว่าหลังคาแม่ตะเคียนหมูบลงโอ้หมูพี่ดีครับ เอฟ ซี แฟนช่อง โอ้ มามาพี่น้องพามาเมืองมาโฮมบุญน้ำกันเด้อครับเจ๊หอย นี่ครับนี่จังเห็นนี่แหละครับท่านผู้ชมครับแม่ตะเคียนโอ้สำหรับท่าน เอฟ ซี ท่านใดที่เคยมีโศกกับแม่ตะเคียนอยู่ที่บ้านทลาดนะครับผมกะสิเห็นแบบนี้แหละครับโอ้นะ โอ้ ครับครับ พังหมดตัวนี่เอา อนุโมทนาสายบุญเด้อนะครับผู้ใดที่เคยมีโศกกับแม่ตะเคียนอยู่บ้านทลาดนะครับผมเจ๊หอยเพิ่นก็มีเข้าแล้วล่ะครับเพิ่นตั้งเข้าไว้แล้วมี เอฟ ซี เพิ่นให้มาแล้วล่ะครับหมื่นหนึ่งแต่เจ๊หอยก็ยังว่าขาดอยู่ นะครับขาดปัจจุปัจจัยนะครับผมสิสร้างแบบจังใดก็ พาพี่พาน้องมาเมืองเอาเด้อนะครับเบอร์โทรกับจังที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับผมก็โทรไปหาเจ๊หอยได้นะครับผมนะครับโทรไปหาเจ๊หอยเลยเรื่องรายละเอียดต่างๆนะครับผมนะครับเจ๊หอยเพิ่นจะพาพาสั่งนะครับผมสำหรับสายบุญนะครับจำสำหรับท่านใดที่มิโศกนะครับผมกับแม่ตะเคียนหมองนี้นะครับผมอ่ะแอดมินก็เป็นสะพานบุญเป็นแนวทางเป็นการนำเสนอเท่านั้นแหละเด้อครับผม เอฟ ซี แฟนซองสุภูสุคนที่เขามารับชมนะครับถ้าอยากสิโฮมบุญนะครับผมกับแม่ตะเคียนอยู่หมองนี้นะครับผมกะ โฮมบุญผ่านมาทางเจ๊หอยได้เลยนะครับผมเจ๊หอยเป็นสิพาสั่งนะครับผมนะครับ ซื้ออย่างน้อยนี่นะอู้ ผู้ดีตัวนี้ ปู่ใหญ่นคราชนะครับผมสำหรับท่านใดที่เคยเห็นเคยติดตามนะครับผมแม่ตะเคียนที่อยู่หมองนี้นะครับ ลมมันก็แห้งนะครับกะเพิ่งกะพัง โอ้โค้งเหล็กกะพังนะครับเอา เอฟ ซี สุภูสุคนเด้อนะครับที่เขามารับส้มนะครับสายบุญนะครับผมท่านใดที่อยากสีโฮมบุญโฮมสร้าง นะครับกับเป็นเจหอยกับ เบอร์โทรเจหอยนั่นแหละครับ เอฟ ซี นะครับผมโทรเข้ามาได้นะครับผมนะครับ